ครับก็สวัสดีต้าคนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น ที Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมบันทึกลับสามก๊ก ในวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงวิธีการผ่านด่านห้วงมิติแล้วกันนะ ด่านห้วงมิตินะครับก็จะคล้ายกับด่านฆ่าขุนพลเลยนะ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ด่านห้วงมิตินั้นจะแยกด่านใหญ่ๆออกเป็นสี่ด่านนะครับ ซึ่งแต่ละด่านก็จะมีอาวุธที่สามารถเพิ่มพลังรบให้เราได้สูงอยู่ในแต่ละด่าน การที่เราจะได้อาวุธมานั้นก็ต้องผ่านด่านให้ได้เสียก่อน ซึ่งผมก็จะบอกว่าด่านห้วงมิตินะครับเป็นด่านที่ยากมากเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่มีพลังสูงจริงๆ จะผ่านยากมากเลยนะ ครั้งนี้ก็จะมาบอกวิธีการผ่านด่านแรกหรือด่านที่หนึ่งก่อนแล้วกัน เผื่อมีคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ มาละเอียดเลยนะ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูปัจจัยในการที่จะผ่านด่านกันก่อนนะ ปัจจัยแรกเลยนะครับ คือพลังรบนะครับ ผมก็จะแนะนำพลังรบในด่านที่หนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยล้านนะ ซึ่งตอนที่ผมซึ่งตอนที่ผมกดด่านที่หนึ่งแรกๆ ผมก็กดผ่านมาแบบเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนั้นพลังรบของผมก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยล้านกว่าๆมั้ง แต่มันก็ผ่านมาได้นะครับ แต่ก็ผ่านมาแบบหืดขึ้นคอเลยนะ ปัจจัยที่สองนะครับก็จะเป็นในด้านของเลือดนะครับ หรือ เอช พี นั่นเองนะครับ ในด่านห้วงมิตินะครับ แต่ละด่านก็จะแบ่งด่านย่อยๆออกเป็นหลายๆด่านเลยนะ ซึ่งการที่เราจะผ่านด่านที่หนึ่งได้นะครับ เราก็ต้องผ่านด่านย่อยๆนั้นทั้งหมดก่อนนะ ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราชนะด่านย่อยด่านแรก ผมจะขอเรียกว่าด่าน หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วกันนะ เมื่อเราผ่านด่าน หนึ่งจุดหนึ่ง มาแล้ว เลือดเลือดในทีมของเราเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราจะไปด่านที่สองใช่ไหม เลือดของเราก็จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ ไม่ได้เหมือนด่านอื่นๆนะครับ ดังนั้นนะครับ การเซฟเลือดนะครับ หรือว่าการคำนวณ เอช พี นะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ผมพูดพูดเนี่ยทุกคนจะงงไหมอ่ะ แต่ก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่สามนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ช่วยเพิ่ม เอช พี ให้เรานะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ อย่างแรกที่จะแนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นแม่ทัพนะครับ ซึ่งผมก็จะแนะนำในแต่ละก๊กเลยนะ ของก๊กกุยนะครับ แม่ทัพที่ฮิวได้นะครับ ก็จะเป็นเอ็นซีซูมาอี้นะครับ ก๊กจกนะครับ ก็จะเป็นฮองตงบังทอง ส่วนก๊กง้อนะครับ ก็จะเป็นไต้เกี้ยว ส่วนก๊กขุนศึกนะครับ ก็จะเป็นฮัวโตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสัตว์เทพนะครับ สัตว์เทพที่ฮิวได้นะครับ ก็จะเป็นนกชิงหลวนเสินมู่นะครับ ส่วนท่าประสานก็จะเป็นท่าฮิวนะ ที่แนะนำก็จะเป็นสองอันนี้เลยนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ต่อไปผมขอเรียกว่าเป็นไอเทมเสริมแล้วกันนะ ซึ่งไอเทมเสริมนะครับก็จะมีอยู่ ก็จะมีอยู่ตามที่ต่างๆภายในด่านนะครับ ซึ่ง ซึ่งไอเทมเสริมอันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นร้านขายยานะครับ ร้านขายยานะครับ ก็เมื่อเราเมื่อเรากดใช้นะ ก็ จะฮิวเลือดให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอย่างที่สองก็จะเป็นรีบอร์นนะครับผม รีบอร์นก็คือจะสามารถคืนชีพให้แม่ทัพเราที่ตายไปแล้วได้หนึ่งคนนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น buff พลังนะครับผม จะเป็น buff ที่ช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ buff พลังในด่านที่หนึ่งนี้ก็จะเป็น buff ไร้ศัตรูนะครับผม ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ buff ศัตรูนะครับก็จะเป็น buff คล้ายๆกับ เหมือนเหมือนมี barrier ครอบๆเราไว้นะครับ เป็นวงกลมเลยนะครับผม ซึ่ง buff ในด่านที่หนึ่งนี้นะครับ แม่ทัพของเราทุกคนก็จะได้หมดเลยนะ ทั้งตัวหลักด้วยนะครับ ได้ทุกคนเลยนะ เมื่อเราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับด่านห้วงมิติแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ จะไปดูด่านแต่ละด่านกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะมาบอก จุดแข็งในแต่ละด่านให้ทุกคนได้รู้กันนะ เพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ในการจัดทีมนะครับ ว่าควรจัดทีมเป็นยังไงนะ ไปเริ่มกันที่ด่าน หนึ่งจุดหนึ่ง กันก่อนเลยนะครับ แม่ทัพที่เฝ้าในด่าน หนึ่งจุดหนึ่ง นี้นะครับ ก็จะมีอุยเอียน จกหยง จูล่ง หวดเจ้ง เม้งเฮก และก็ฮองตงนะครับ ซึ่งจุดแข็งในด่านที่หนึ่งเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ การลดการรักษาของทีมเรานะ แล้วก็เพิ่มโกดนะครับ ตัวแม่ทัพที่ ลดการรักษาทีมเราใช่ไหม มันก็จะเป็นอุน อุยเอียนนะครับ จุดแข็งอีกอย่างก็จะเป็นการเพิ่มกฎนะครับ ตัวที่เพิ่มกฎได้ก็จะมีจูโล่งนะกับหดเจ้งนะครับผม สองตัวนะ และตัวที่น่ากลัวอีกตัวก็จะเป็นฮองตงนะครับผม เอาละครับ ต่อไปก็จะเป็นด่านที่สองนะ แม่ทัพที่เฝ้าด่านที่สองนะครับ ก็จะมีอุยเอียนเหมือนเดิมเลย อีกตัวก็จะเป็นเข้าทู กองซุนจ้าน กุยแก ตังโต๊ะ แล้วก็เตียวกุกนะครับผม จุดแข็งในด่านที่สองนี้นะครับ ก็จะเป็น damage นะ เพิ่มอัตราแม่นยำและอัตรา critical และก็ลดความ และก็ลดค่ากดนะครับ ตัวที่น่ากลัวนะครับในด่านนี้นะ ก็จะเป็นกองซุนจ้าน กุยแกแล้วก็เตียวกกนะครับผม ซึ่งกองซุนกองซุนจ้านกับกุยแกเนี่ยจะเป็นตัวที่มี damage สูงมากเลยนะ ส่วนเตียวกกก็จะลดกรดนะครับผม ตัวที่ผมแนะนำให้จัดการก่อนก็จะเป็นสามตัวนี้นะ ครับ ต่อไปก็ด่านที่สามนะครับ ด่านที่สามนะครับ ก็จะมีวีเอียน กำเหลง น่าจะกำเหลงนะ แล้วก็ฮัวหยงนะครับผม จุดแข็งในด่านที่สามนี้นะครับ ก็คือ ลดการรักษาแล้วก็มึนงงนะ ซึ่งในด่านที่สามนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีวีเอียนอยู่ทางแถวหน้านะครับสามตัวเลยนะ แถวแถวหลังก็จะเป็นกำเหลงกับฮัวหยงนะครับ ตัวที่ผมแนะนำให้จัดการก่อนนะครับ คือแถวหลังนะครับผม เพราะตัว damage นะครับ จริงๆจะอยู่ที่ฮัวหยงนะฮัวหยงกับกำเหลงนะครับผม กำเหลงก็จะสร้างสถานะแบบมึนงงนะ ผมก็เลยแนะนำให้จัดการแถวหลังก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นด่านที่สี่นะ ด่านที่สี่นะครับ แม่ทัพที่เฝ้าด่านที่สี่นะครับ ก็จะมีเทียเภา จิวไท่ เตียวหุย อีเกียด กุยกาย และก็ตันกงนะครับ จุดแข็งในด่านที่สี่นี้นะครับ นั่นก็คือ damage แล้วก็ debuff ต่างๆนะครับ จากที่ดูข้างๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยนะว่า ด่านที่สี่เนี่ยมันเป็นด่านที่แบบ skill แบบครบเครื่องเลยนะ ทั้งโจมตีเดียว ใช่ไหมนั่นก็คือเทียเภากับจิวไท่นะโจมตีแบบเดียวนะ ส่วนเตียวหุยก็จะโจมตีหนึ่งแถวใช่ไหมอีเกียดก็จะโจมตีหมู่นะครับ อุยไกก็จะโจมตีแถวหน้า ตันกงก็จะโจมตันกงก็จะโจมตีแถวหลังนะครับ ซึ่งมันครบเครื่องหมดเลยนะ แถมยังมีการเพิ่ม debuff ต่างๆนะครับ เช่น เพิ่มอัตราหลบหลีก เพิ่มบล็อก และยังมีเสริมอัตรา critical อีกนะ อย่างเช่น อย่างเช่นตัวเตียวเตียวหุยนะครับ เตียวหุยนะครับผม คือเสริมอัตรา critical ใช่ไหม แล้วก็ตัวอีเกตก็มีพิษอีก แล้วก็อุยไกก็มีติดเผาแผดเผาอีกนะครับ ส่วนตันกงก็ลดป้องกันนะ ตัวที่ผมแนะนำให้จัดการก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นเตียวหุยกับอีเกียดนะ อีกตัวก็อืมน่าจะไม่มีแล้วนะครับ น่าจะแค่สองตัวนี้นะ เพราะตัวที่เหลือก็กลางๆนะ คือ skill แบบอารมณ์แบบคล้ายๆกันนะ ไม่ได้อะไรเวอร์วังอะไรมากนะครับผม ต่อไปก็ข้ามไปที่ด่านที่ห้าเลยนะ ด่านที่ห้านะครับ แม่ทัพที่เฝ้าด่านที่ห้าก็จะมีลกซุน โลซกกาเซียง ลี่บอง ไต้เกี้ยว แล้วก็ อ้วนเซี่ยวนะครับผม จุดแข็งในด่านที่ห้านี้นะครับ นั่นก็คือ debuff นะครับ damage heal แล้วก็ critical นะครับผม ในด่านที่ห้านี้นะครับ คือจะเป็นด่านที่แบบว่า advance ขึ้นมาแล้ว แบบว่ายากขึ้นมานะครับผม ซึ่งมีทั้ง ซึ่งมีทั้งพิษแล้วก็แผดเผาด้วยใช่ไหมแผดเผานี่เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีทั้ง heal อีก โหแบบ สุดจัดเลยนะด่านเนี้ย ตัวที่ผมแนะนำให้จัดการก่อนนะครับ ก็จะเป็น ลกซุน กาเซียง แล้วก็ ไต้เกี้ยวแล้วกันครับ สามตัวนี้นะ ส่วนต่อไปนะครับ ด่านที่หกนะครับ ด่านสุดท้ายนะครับ แม่ทัพที่เฝ้าด่านที่หกนะครับ ก็จะมีม้าเฉียว ซุนเซ็ก แล้วก็เตียวก๊กนะครับผม ซึ่งแถวหน้าก็จะมีม้าเฉียวอยู่สองตัวใช่ไหมแล้วก็ซุนเซ็กอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนแถวหลังก็จะเป็นเตียวก๊กนะ ซึ่งด่านที่หกนี้นะครับ จุดแข็งของด่านที่หกนะครับ ก็คือ ทั้งเพิ่มโกดแล้วก็ลดโกดเลยใช่ไหมแล้วก็ damage อีกนะครับ ซึ่งม้าเฉียวก็ม้าเฉียวทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะว่า เป็นแม่ทัพที่มีพลังโจมตีสูงมากเลยนะครับ ตัวที่ผมแนะนำให้จัดการก่อนก็จะเป็นแถวหน้าก่อนแล้วกัน จัดการแถวหน้าให้หมดก่อนนะ นั่นก็คือม้าเฉียวกับซุนเซ็กนั่นนะครับ ครับสำหรับคลิปวิธีผ่านด่าน ห้วงมิตินะครับ ในด่านที่หนึ่งนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แนะนำตัวละครในการผ่านด่านย่อยแต่ละด่านนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำแยกให้อีกคลิปนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะ และถ้าใครมีคำถามปัญหาสงสัยอะไร หรือว่าให้อยากทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะครับ เลิฟๆครับ มั่ว